รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สินค้าเกษตรปลอดภัย ผู้บริโภคมั่นใจ ไว้ใจเครื่องหมาย Q สนับสนุนโดย มกอช.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอยู่กับอิงกี้นิชาจัดชัยเดชอีกแล้วนะคะ ในรายการ LUIKHAOKASET รายการที่จะพาทุกคนไปอัปเดตความเคลื่อนไหวในแวดวงการเกษตรของบ้านเราค่ะทั้งจากภาครัฐภาคเอกชน แล้วก็ภาคประชาชนกันเลย ซึ่งเรามีนัดกันที่ช่อง 8 แห่งนี้ ทุกๆวันพฤหัสบดีเวลา 10:20 น.เป็นต้นไปค่ะ ในวันนี้ก็เช่นกันนะคะ เรามีข่าวคราวความเคลื่อนไหวมากมาย ถ้าเราเห็นนะคะจะเห็นว่าปีนี้เนี่ยเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วแป๊บเดียวเดือนมกราก็ผ่านพ้นไปเรียบร้อยแล้ว ข่าวคราวความเคลื่อนไหวในแวดวงการเกษตรก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วเช่นกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เรามีข่าวคราวที่มารออัปเดตกับทุกคนมากมายเลยค่ะ ไม่รอช้าเราไปชมกันเลยดีกว่าว่าวันนี้มีอะไรมารออัปเดตกับทุกคนบ้างในช่วงแรกค่ะ อัปเดตข่าวสารด้านการเกษตรไปชมกันเลย
กาหยูเป็นศัพท์พื้นเมืองของจังหวัดระนองค่ะ ที่แถวพัทลุงแถวอะไรนี่เขาจะเรียกยาล่วง เล็ดล่อหัวครกของเราเคยเรียกกาหยูจ้ะ
เหมือนกับเป็นการถนอมอาหารอย่างหนึ่งเหมือนสมัยก่อนคนไม่มีเตาอบใช่ไหมอ่ะเขาก็ใช้วิธีการตากแดดแล้วก็เอามาคั่วแล้วทำให้รสชาติมันหวานที่จริงอ่ะกะหยูที่นี่พิเศษมีเพื่อนคนหนึ่งเคยเอาไปปลูกเอากะหยูที่เนี่ยไปปลูกที่ จังหวัดอื่นแล้วมาต่อว่าป้าว่าทำไมมันไม่หอมหวานเหมือนกะหยูป้าก็เลยบอกเขาว่าต้องขุดดินกับหอบอากาศไปด้วย
คือรสชาติในตัวของมันเองมันจะออกหวานออกมันนะคะ ด้วยสภาพภูมิอากาศภูมิประเทศของเกาะพะยามที่ห้อมล้อมด้วยน้ำทะเล รสชาติมะม่วงหิมพานต์ที่นี่ถึงรสชาติหวานมันทำให้มีชื่อเสียงในการว่ามาเที่ยวเกาะพะยามต้องมาซื้อเม็ดกาหยูที่เกาะพะยามนะ ลูกค้าเขาก็ดูตาสัญลักษณ์ Q แล้วเขาก็เนี่ยเรามีมาตรฐานมีการบำรุงรักษาอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้ทำให้สินค้าเราออกดีมากค่ะ ถ้าไม่มีกระทรวงเกษตรเราก็ยังมาไม่ถึงจุดนี้ค่ะ
ขอบคุณนะที่รัก
ธรรมนัสสั่งด่วน ฉก.พญานาคราช แก้ปัญหาราคามะพร้าวน้ำหอมตกต่ำ ลั่น ราคาหน้าสวนต้องไม่ต่ำกว่า 5 บาท ฟาดกระทรวงพาณิชย์ คุมราคาเป็นหน้าที่โดยตรง
มันไม่ใช่หน้าที่ของกระทรวงเกษตรนะครับในการแก้ไขปัญหาราคามะพร้าวตกต่ำ นะครับ แต่ที่กระทรวงเกษตรต้องลงมานะครับเพราะท่านธรรมนัสสั่งให้ผมลงมาครับท่านบอกว่า ถึงจะไม่ใช่หน้าที่แต่ความเดือดร้อนมันตกกับเกษตรกรชาวสวนมะพร้าว นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องลงมาช่วยเขาต้องลงมาแก้ให้
เมื่อวันที่ 29 มกราคม 2569 ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ สั่งการด่วนให้ทีมหน่วยเฉพาะกิจพญานาคราช ลงพื้นที่สืบสวนหาข้อเท็จจริง และหาแนวทางแก้ไขปัญหาราคามะพร้าวน้ำหอมตกต่ำ ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร และจังหวัดราชบุรี โดยได้ร่วมประชุมหารือกับบริษัทโยโก้ซินไทเทรดดิ้งจำกัด และบริษัทไอโคโค่ประเทศไทยจำกัด ซึ่งเป็นแหล่งรับซื้อมะพร้าวน้ำหอมรายใหญ่ เพื่อร่วมการหาทางออกในการแก้ไขปัญหาดังกล่าว โดยเบื้องต้นทีมหน่วยเฉพาะกิจพญานาคราช ได้ขอความร่วมมือให้ผู้ประกอบการรับซื้อมะพร้าวน้ำหอมจากหน้าสวนลูกละ 5 บาท ตามที่เกษตรกรเรียกร้อง โรงงานรับซื้อเพื่อส่งออกในราคา 6 บาท 50 สตางค์ ซึ่งมาตรการนี้คาดการณ์ว่าจะเริ่มได้วันที่ 8 ถึง 9 กุมภาพันธ์นี้ พลตำรวจตรีมนตรีแป้นเจริญผู้อำนวยการหน่วยเฉพาะกิจพญานาคราชเปิดเผยว่า วันนี้ได้พูดคุยหารือกับผู้ประกอบการรายใหญ่ เพื่อปรับราคารับซื้อมะพร้าวน้ำหอม ช่วยเหลือชาวสวนมะพร้าว จากปัญหาราคาตกต่ำที่เหลือลูกละ 2 บาท 50 สตางค์ โดยจากการเจรจาเบื้องต้นได้ข้อสรุปว่า ราคารับซื้อหน้าโรงงานปรับขึ้นเป็น 6 บาท 50 สตางค์ ส่วนราคารับซื้อหน้าสวนเกษตรกรต้องไม่ต่ำกว่า 5 บาท ซึ่งดีลนี้คาดการว่าจะเริ่มได้ในวันที่ 8 ถึง 9 กุมภาพันธ์นี้ นอกจากนี้พลตำรวจตรีมนตรีแป้นเจริญยังได้ชี้ถึงปัญหาเรื่องการคุมราคาสินค้าเกษตร และการจัดการพ่อค้าคนกลางนั้นเป็นหน้าที่โดยตรงของกระทรวงพาณิชย์ แต่หากยังไม่สามารถแก้ไขให้เป็นรูปธรรม จนเกษตรกรอยู่รอดได้ ควรให้ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ามาเป็นแทน เพื่อให้การจัดการทั้งต้นน้ำและปลายน้ำอยู่ในมือคนที่กล้าตัดสินใจและทำได้จริง
เราดูแล้วที่ผ่านมาเนี่ยการแก้ปัญหา ของหน่วยงานราชการที่ผ่านมานะครับ ผมก็เชื่อว่ายังเกาไม่ถูกที่คันไอการไปตรวจจับลงมะพร้าวอะไรก็ดีไปตรวจจับผู้ซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่ดีนะครับแต่ว่ามันไม่สามารถทำให้ราคามะพร้าวเนี่ยขยับขึ้นมาได้ตลาดใหญ่ของมะพร้าวน้ำหอมคือประเทศจีนตามที่ผมได้พูดข้างบนเมื่อกี้นะครับว่าสัดส่วนเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 80% ของผลผลิตทั้งหมดไปจีน อีกประมาณ 10% เนี่ยส่งขายในไทย ไอ้พ่อค้าในไทยก็อิงตลาดจีนเป็นหลัก ที่ส่งออกไปจีนซื้อราคาเท่าไหร่เขาก็รับซื้อเท่านั้น ซึ่งตรงนี้ทางกระทรวงพาณิชย์ก็ควรจะไปแก้ไขดำเนินการนะครับ ไปกวดขันหน่อย ครับไปดูหน้าตลาดไทยเนี่ยมะพร้าวเขียวอยู่ที่ 15 บาท คุณปล่อยเขาขายขนาดนั้นได้ยังไง ถ้าผู้บริโภคยินดีที่จะบริโภคในราคา 15 บาท คุณก็ต้องมารับซื้อให้ราคาเกษตรกรสูงกว่านี้ ถูกไหมครับ
ด้านผู้ประกอบการบริษัทโยโก้ซินไทเทรดดิ้งจำกัดกล่าวว่า ทางบริษัทเองพยายามเป็นตัวอย่างที่จะปรับราคารับซื้อเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรด้วยเช่นกัน โดยหวังว่าในตลาดปลายทางไม่เกิน 10 วันจะดีขึ้น โดยจะรับซื้อในราคาที่ไม่ต่ำกว่า 5 บาทต่อลูก และหวังว่าทางหน่วยงานภาครัฐเองจะช่วยเรื่องการควบคุมคุณภาพผลผลิตให้ได้มาตรฐาน และการหาตลาดใหม่ๆ เพื่อกระจายผลผลิตมะพร้าวน้ำหอมสู่ตลาดอื่นๆ มากขึ้นด้วย ทั้งนี้จากข้อมูลของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตั้งแต่ปี 2566 ถึง 2568 ประเทศไทยมีพื้นที่ปลูกมะพร้าวน้ำหอมประมาณ 300,000 ไร่ใน 10 จังหวัด โดยจังหวัดที่มีมะพร้าวน้ำหอมสูงสุดคือจังหวัดราชบุรี คิดเป็น1 ใน 3 ของจำนวนมะพร้าวทั้งหมด จังหวัดราชบุรีจึงถือเป็นแหล่งผลิตมะพร้าวน้ำหอมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย รองลงมาคือจังหวัดสมุทรสาคร นครปฐม สมุทรสงคราม และฉะเชิงเทราตามลำดับ
กรมชลประทานเดินหน้าปฏิบัติการหยุดเก็บบ่อย ระดมบุคลากร เครื่องจักร เครื่องมือลงพื้นที่กำจัดผักตบชวา และสิ่งกีดขวางทางน้ำ พร้อมปฏิบัติการฉีดพ่นสารสวพ 62 ควบคู่กับการบูรณาการความร่วมมือกับเกษตรกรในพื้นที่ เข้าไปตัดหญ้าและวัชพืชบริเวณคันคลองส่งน้ำ เพื่อเพิ่มพื้นที่รับน้ำ และเสริมประสิทธิภาพการส่งน้ำให้เพียงพอต่อความต้องการ ทั้งการอุปโภคบริโภคและการเกษตร เนื่องจากปัจจุบันยังคงมีผักตบชวาจากพื้นที่ตอนบน ไหลมาตามกระแสน้ำลงสู่พื้นที่ภาคกลาง กรมชลประทานได้เร่งจัดเก็บอย่างต่อเนื่อง ภายใต้แนวทางในการกำจัดวัชพืชโดยการหยุดเก็บบ่อย หยุดคือการหยุดการแพร่กระจายของผักตบชวาจากทางน้ำที่ดูแลออกสู่ภายนอก โดยการใช้ทุ่นหรืออาคารชลประทานสกัดเพื่อให้ง่ายต่อการจัดเก็บ เก็บ คือการเก็บใหญ่ โดยใช้เครื่องจักร เครื่องมือ เมื่อวัชพืชสะสมหนาแน่นในคลอง โดยใช้แบ็คโฮลงโป๊ะ ในการจัดเก็บตลอดแนวคลองที่มีผักตบชวา และบ่อย คือการใช้เรือนวัตกรรมขนาดเล็ก ที่กรมชลประทานได้ประดิษฐ์ขึ้นมาเก็บย่อยอย่างสม่ำเสมอ ทั้งนี้หากพบเห็นผักตบชวา หรือวัชพืชกีดขวางทางน้ำ สามารถแจ้งได้ที่ โครงการชลประทานใกล้บ้าน หรือโทรสายด่วน 1460 ชลประทานบริการประชาชน
โอ้โห อัปเดตอย่างจุใจเลยนะคะ แต่ต้องบอกว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ ยังมีอะไรที่เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกกันอีกในช่วงหน้า เพราะฉะนั้นพักกันสักครู่อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหน แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันในช่วงทันกระแสเกษตรค่ะ